อืม สิบโมงตอนนี้พี่น้องเอ้ย ยายเฮ็ดหยังเด้ เสียหญ้า เนี่ยบ่ได้อยู่ซื่อๆ รู้จักค้อนตอกค้อนตี อิหยังล่ะสาวน่ะผักขะแยะบ่ ฮะ อือ โอ้ยแกงหน่อไม้สิมาเอา ดูเสียหญ้า เดี๋ยวพ่อ เดินเราจังบ่มีหญ้าเนาะเบิ่งแหน่ บ่ได้มีหญ้าได้เดินเรือนเรานะพี่น้อง เอาค้อนตีมาตอกหยังมัน ทุบ ก็อย่าขามไปเฮ้ย ขามไปบ่ อืม กี่ข้าวกันยัง ปลา พังออกอยู่ปลา นางคำกับพังบอกจ่อยไปเกี่ยวข้าวมานี่ หนูนายายเงิง หก ห้าหกสิบคน แล้วมือเดียว อืม หลายอีหลอ ข้าวเราผัดสุกรอบเดียวบัดชุดงวดเดียวเลยของเราผัดส่ำนี้ก็มี หาก็ออกก็มี ข้าวอันข้าวกลางนี่แหละสาวข้าวกลางนะหาก็ออก แล้วตำลังหมู่อีกแล้วพี่ อืม มันปวดบ่ล่ะสาว อืม เวลานอนเด้ เวลานอนก็ปวดบ่ ปวดมุบๆๆๆแล้ว เบี้ยอิหยังน่ะ เพิ่นสิปลูก <laughs> เบิ่งอีจ่อยไปเกี่ยวข้าวว่าขึ้นไปส่องมันก่อนนะว่ะ นึกว่าไปเล่นบ่วะ อืม ไข่แดดมันแดดพี่น้องแต่ว่า ไข่ไข่แต่มันลม เฮ็ดให้ได้กินปลาน่ะ ปิ้งบ่ต้มอืม นางคำก็พังออกอยู่ นางคำก็พังบ่ออก ลบลิ้นบ่ได้ อืม อ่ะ เฮาฟังบ่รู้เรื่องนี่ จอดรถตากแดดไว้ <coughs> ทางหัวเด้ซะ ทางหัวก็เสียเรียบร้อย ต้มซะ เพิ่นต้มกิน แล้วก็ปิ้ง ปิ้งตำบักถั่วแล้วว่ะ แต่ละมื้อเพิ่นก็บ่ได้ไปเล่นทางใดเพิ่นว่า ไปแต่ร้านค้าแล้วก็มา อยู่งอกๆแงกๆเลยบ่ผู้เดียว ไปทางกับเขาในเรือนเนาะนั่งสงกสะเงก บ่ได้นอนเว้นบ่ นอนบ่หลับจักเนาะ ผู้เฒ่าบ่คือเด็กน้อยเด้ บ่แม่นสิมักนอนเว้น เออห้องน้ำเพิ่นนี่ตัวนี้ห้องอาบเนาะสาวเนาะ มีแต่ห้องขี้ ผู้มึงในแดดนะ อีหลีเหรอโอ้ยอีหยังล่ะสาวนั่นน่ะ มักบวบบ่ ป๊าด หน่วยน้อยก็บ่มีบ่ มีบ่ เออ บวบใหญ่ ผู้ ไปย่างมานำเด้อบัดนี้ ไปยั่วเลาย่างมา <laughs> ยั่วเพิ่นย่างมา อั่น เพิ่นบ่ได้เป็นแต่เกิดดอกพี่น้องบ่สบาย บ่สบายเนาะหลานสาวน่ะเป็นเนาะแต่กี้ก็ย่างปกติคือคนเรานี่แหละ บ่สบายก็เลย ดีแล้วล่ะยังย่างได้เนาะปีนเป็นปีนนั่นน่ะ ไปเลี้ยงหมู ไปเลี้ยงหมูพี่น้อง ล้ม ล้มในคอกมันบ่ ล้มอยู่คอกหมูเลยแหล้วหมูเหยียบรึว่าจั่งใด อืม เลยพิการมาเลย ไปเลี้ยงหมูพี่น้อง มาดู อืม ไปหาเงิน อืม อืม ใช้เห็นหน่วยเดียว เห็นแต่หน่วยทางนั้น แบบไหน อืม หน่วยใหญ่ดีเนาะ เออทางนอกพู้มีไหมบ่ว้ายผู้หน่วยบักใหญ่หนึ่งได้แล้วค่ะมันบ่มีเป็นแง่มมันได้สิได้มีบ่ได้แล้วค่ะอีได้ทางให้มีบักใหญ่เลย
อืม
แก่โพดบ่จักหน่วย
บ่
ใหญ่ไม่ยังสิบ่หากินซะ
ออกเลย
ง่วงมันใหญ่เลยอุ้ยเพลงอยู่ว่ามันไงเนี่ยเปิดเพลงอยู่ซะแล้วโอ้ยหักสามพี่น้องบ่เอาบ่มาดูยังอ่อนๆอยู่เนาะเอาออกได้แล้วบัดนี้เออลงมานำตอนนี้ก็ย่านแตกอยู่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่เห็นอยู่นี่แม่บ่
เออ
ใช้ง่วงมันบ่ตึก <laughs> อ้อ ใช่ละสาว
มา
โอเค อันนี้ก็พอดีพี่น้องนี่ อ๋อพูดลงบวบ มาไงอีหรอ ทำอะไรอีก
สองห้า
เอาพัดมันมาดิใส่ ก็นี่หน่อยหน่อยพอเนาะ
เออ
นี่ได้ เอาลงบ่
เออ
ไง ไปใช้ ทางได้เลย ได้ดีแท้ อุ้ย
อ่า
ขันโตโน่หักโหลดสาว เอาลงเบิดบ่
เออเออ
เจ้ามันแก่ขิมเนาะ
อืม
ออกไปทางทางน้องมีแต่ดอกงามๆเอามายาย
อืม
บ่เอา เปิดบ่เอาพี่น้องให้ห้าเบิด แล้วก็จะเป็น ลวก
น้อง
ตัวนี้พอดี อันนี้พอดีแกงใส่นั่นใส่นี่นี่ เนาะ ผ่านผ่านเลย แต่ยังอยู่หลายหน่วยอยู่ข้างนอกนะ ลมพัดขวนมันต่อยก็บ่ได้ อืมแดงเหงา เหงามัน หมักบวบกับหมักบวบใหญ่เนาะ ลม เดี๋ยวเขาก็ได้ขึ้นในเกี่ยวข้าวนี่สิบโมงครึ่งอ่ะ
อืม
สิบเอ็ดโมงครึ่งขึ้นเด้ อืมตกหักปุ๋ยหักปุ๋ยเนอะ สอน
บัวหอม
หึ
บัวหอม
บวบหอมเอามาได้ใส่
โอ้เทพ
หึ
โอ้เทพ
มาจากกรุงเทพ
แม่
เอาเมียนเด้อได้มันเด้อ นะหน่วยนั่นนะ ปลูกอยู่พี่นะฮะปลูกบ่เป็นเอาลงไปปลูกอยู่หลุมพู เห็นปลูกดินเทิงนี่ก็จะว่าสิเป็นบ่จัก เอาลงไปปลูกอยู่ห้านพู ดินถมใหม่เด้
อืม
มันคือบ่งาม
นอน
เนาะ บ่งามล่ะสาวบ่งาม เป็นขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วมันเรื่องจะรอด เรียบร้อยเด้พี่น้อง ไปนั่งอยู่หน้าห้านเลย ย่างมานำเฮา ไปแล้วพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ โอ้ไปกินน้ำ เสียงคำเอาบ่น้ำบวนปาก บ่บวนอีก ก็